ฉางอัน บริษัทชั้นนำในอุตสาหกรรมยานยนต์ จัดแสดงนวัตกรรมใหม่พร้อมเปิดตัว 2 รุ่นใหม่จาก Deepal ภายในงานบางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์ 2024 ภายในบูธ A19 ของฉางอัน งานนี้เรียกได้ว่าทำเอาบูธแตกเลยทีเดียวค่ะ เมื่อหนุ่มลูกครึ่งสุดฮอต ลุค อิชิคาว่า ตั้งเซอร์ไพรส์ซีนใหญ่ ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญพิเศษให้แฟนคลับได้ฟินกันทั้งงาน พร้อมร่วมพูดคุยบนเวทีก่อนปิดท้ายด้วยโชว์พิเศษทำเอาเคลิ้มกันไปทั้งงานเลยทีเดียวค่ะ ท่านใดที่สนใจเชิญร่วมพิสูจน์สมรรถนะของ Deepal S07 มาร่วมสัมผัสลองขับ หรือสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมได้ที่บูธฉางอันหมายเลข A19 ในงานบางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์ 2024 ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 7 เมษายน 2567 หรือติดตามความเคลื่อนไหวและอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.changan.co.th ค่ะ
สนุกมาก สนุกมาก ได้แบบร้องเพลงสองเพลงที่ชอบมากๆ แล้วก็ได้ร่วมงานกับ CHANGAN Deepal ในวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากๆที่ให้ผมมาในวันนี้นะครับ สุดยอด สุดยอด สุดยอดจริงๆ จริงๆผมเป็นคนที่ชอบ EV อยู่แล้วแบบ รู้สึกว่ามันคือ future ของประเทศ ที่มี EV เยอะๆ ในเมืองไทย เดี๋ยวต่อไปอีกสัก 15-20 ปี ผมเชื่อว่าเกือบทุกรถยนต์ที่ประชาชนซื้อจะเป็นรถ EV กันนะครับ เพราะฉะนั้นผมยินดีมากๆที่เป็นแบบ โปรโมเตอร์เป็นคนที่แบบว่ามาช่วยโปรโมทมาช่วยทำ PR มาช่วย ทำให้แบบคน สนใจ กับ EV กันบ้างนะครับ ก็ที่พูดมีต้องมีแบตเตอรี่ที่ใหญ่พอสมควร อย่างที่ผมได้ยินมาD07 ของ Deepal มีประมาณ ถ้าจะไม่ผิด 66 วัตต์ ที่ค่อนกิโลวัตต์ที่ค่อนข้างใหญ่ นะครับ อยากให้ มีต้องมีแบตเตอรี่ที่ใหญ่ เพราะว่า ถ้าไม่ใหญ่ก็จะไปได้ไม่ไกลอะไรอย่างนี้ครับสำคัญ เราก็ต้องรับชาร์จได้อย่างเร็ว ต้องแบบว่า รับ supercharge ได้นะฮะอันนี้สำคัญด้วย เพราะว่าจะได้แบบ ไปไหนที่มี supercharge ก็จะได้ชาร์จแบบ ไม่เกิน 2 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ครับ ใช่ใช่รู้สึกในสำหรับทุกคนที่จะซื้อ EV มันสำคัญมาก เพราะว่าในบางทีบางคนก็จะ ต้องเดินทางไกล นะฮะ แล้วก็ผมเข้าใจแบบทุกคนที่แบบว่าอาจจะมี apprehension มี apprehension คืออะไรอ่ะ ความกังวล
อ่า
กับเรื่องแบบว่าเฮ้ยไม่ซื้อ EV เพราะว่า
แบตจะหมดไหม
แบตจะหมดไหม จะมี infrastructure ไหมในถ้าจะไปต่างจังหวัด แต่ผมเชื่อว่าในอีกไม่นาน มีแบบทุกที่ทุกที่จะมีด้วย แล้วก็ในคอนโด แบบบางคนก็ อยากจะซื้อนะ แต่ว่าผมอยู่ในคอนโด แล้วก็คอนโด
ไม่มีที่ชาร์จ
ก็ไม่มีที่ชาร์จด้วย อันนี้ก็เข้าใจด้วยนะครับ แต่ว่า อย่างที่บอกผมเชื่อว่าเพราะว่า demand ตอนนี้ความต้องการของ EV สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ผมเชื่อว่าในอนาคตคอนโดทุกคอนโดจะต้องติด ถ้าอยากจะ competitive ในตลาดของคอนโดก็จะต้องมีที่นั่นนะครับผมใช่
ดีอ่ะ
มีประสบการณ์บ้างนะฮะ
มันแตกต่างจากรถที่ใช้น้ำมันยังไงบ้าง
จาก ก็ประหยัดขึ้นเยอะเลยเยอะเยอะเยอะพอสมควร ถ้าเปรียบเทียบแบบ on average มีจำเลขไม่ได้ แต่ว่าถ้าเป็นรถ EV เปรียบเทียบกับ เงินที่ต้องเสียทุกเดือน เพราะน้ำมัน ก็สูงมันต่างกันมาก ต่างกันมาก ๆ ยิ่งถ้าเรามีบ้าน แล้วก็ติดโซลาร์เซลล์ที่บ้าน
โอ้
นี่
อ่า
แล้วก็ติดโซลาร์เซลล์ที่บ้าน แล้วก็ชาร์จรถตอนกลางวัน แทบฟรี energy น้ำมันแทบฟรีเลย ใช่ใช่ถ้ามีบ้านแบบที่สามารถติดโซลาร์เซลล์ได้ ประมาณนี้ ก็ทำ research ก่อนว่า ชีวิตไลฟ์สไตล์เราเหมาะกับการมี EV หรือยัง ถ้าเป็น first mover หรือถ้ามีบ้านผมแนะนำเลยแบบซื้อ EV แล้วก็ซื้อโซลาร์เซลล์ด้วย
ชาร์จที่บ้านเลย
ชาร์จที่บ้านเลย มันจะได้ง่ายชีวิตจะได้แบบโอ้สนุก
ดูประหยัด
เราจะได้รู้สึกว่า โอ้ไม่ต้องไปน้ำมันแล้ว ไม่ต้องไปเติมน้ำมันแล้วอะไรเงี้ย
ไม่ต้องเข้าปั๊มแล้ว
ใช่ แค่แบบว่าขับออกไป100กิโล200กิโลก็สามารถขับออกไปแล้วก็กลับบ้านแล้วก็ชาร์จที่บ้านได้อะไรอย่างนี้ครับ ก็ทำ research ก่อนแล้วก็ทำ มองในตลาดว่าเอออยากได้อะไรบ้าง อยาก มีศูนย์ ที่สามารถช่วยเราได้เมื่อรถมีปัญหาอันนี้ก็สำคัญด้วย
รองรับ
ซึ่ง Deepal มีนะฮะ มี ใหญ่ที่บางนานะฮะ
อ่ะ
ใช่
จริงจังมันแค่ไหน
จริงจังมาก จริงจังมากก็ เดี๋ยวผมรับรองว่าผมก็จะฝึกไปเรื่อยๆ ทำให้แบบว่า วันนี้ผมเสียงผมอาจจะเออนิดหน่อย มีแบบ อาจจะเป็น หวัดเล็กน้อยอะไรเงี้ยใช่ใช่แต่
คุณมัวคุณมัว